ทุลักทุเลกอดนี้ไว้กอดนี้ไว้กอดกาะตัวยืดเหนียวไว้แทนหละว่าจะขึ้นมาทำหมล่ะทีนี้ยโอ้ยยอมยอมแทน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 ้ทนแ้นแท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 นนแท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 

แมคะนั okay. p, ่งลงได้ไหมคะนั่งลงดีกว่าไหมไม่มีทางไหนที่จะไม่เปียกไปด้วยกันดิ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 งดิิงิงดิโอ้ยิงดิงิงดิิงดิดิงผ้าต้องออกแล้วนะอีแม่เอ้าหมเลยไปเสร็จแล้ว